ในชีวิตประจำวัน ไม่มีใครสามารถอยู่กับที่ได้ตลอดเวลา ต้องมีการขยับตัวอยู่เสมอ ไม่ว่าจะนั่ง ยืน เดิน ขยับทำนู่นทำนี่ เป็นกิจกรรมที่ต้องทำอยู่เสมอทุกวัน ผู้สูงอายุท่านไหนที่อยากใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องแคล่ว ต้องฝึกความคล่องตัวอยู่เสมอ
เพื่อนๆลองไปเปิดดูคลิปตอนต้นๆได้ใน playlist นะคะมีตั้งแต่ตอนที่1จนถึงตอนนี้40กว่าแล้ว <laughs> จำไม่ได้ แล้วลองทำตามดูนะคะจะได้ผลแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับผมเอ็ก คนนี้คือแม่ผมเองครับ ปีนี้อายุ 69 นะครับ ถ้าใครเคยดูมาคลิปก่อนหน้านี้ 68 ใช่ไหม ปีนี้ 69 แล้ว
ถึง Happy Birthday เพิ่มมาอีกหนึ่ง
<laughs> เพิ่ง Happy Birthday นะจาก 68 ตอนนี้เป็น 69 แล้วนะ ความคล่องตัวนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Mobility เนี่ยสำคัญมากต่อการใช้ชีวิตในแต่ละวัน ถ้ามีความคล่องตัวสูงใช่ไหมจะลุกจะนั่งจะเดินจะขยับจะทำนู่นทำนี่ก็ง่าย แต่ถ้าเกิดความคล่องตัวต่ำใช่ไหม จะทำอะไรจะลุกจะนั่งจะเดินจะหยิบจะจับจะไปโน่นนี่ก็ลำบาก เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุท่านไหนที่อยากจะใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยคล่องคล่องสะดวกสะดวก ต้องฝึกความคล่องตัวให้มีมากอยู่เสมอให้คล่องตัวอยู่เสมอนั่นเอง อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ก็เดี๋ยวเริ่มจาก X ทำให้ม้าดูก่อนแล้วม้าก็ทำตาม X ทำให้ม้าดูก่อนแล้วม้าก็ทำตามนะเดี๋ยวขออนุญาตทำให้ม้าดูทำม้ายืนหลบมา ตรงนี้ดีกว่า ยืน ยืนเป็นนางแบบมองกล้องเฉยๆ ท่าแรกนะครับก็คือ ยืนตัวตรงยืดอกขึ้นนะ อย่าห่อพยายามมองไปไกลยืดอกขึ้น ยืดแขนขึ้น เสร็จแล้วก็ค่อยๆโค้ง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 พยายามนะ โค้งโค้งตัวลงโค้งตัวลงโค้งตัวลง เสร็จแล้วก็ค่อยๆเดินใช้มือเดิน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 นะ เสร็จแล้วพอตัวตรงปุ๊บใช่ไหมเอาสะโพกลงสะโพกลงสะโพกลงแหงนคอขึ้น เสร็จแล้วกราบ กราบยกสะโพกขึ้น กราบ กราบ กราบกราบครับแล้วค่อยๆโค้งตัวขึ้น ผมลืมบอกไป วิดีโอนี้มันค่อนข้างจะ ยากขึ้นมาละนะครับถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเริ่มใหม่ๆอาจจะไม่เหมาะก็ต้องค่อยๆไปเริ่มจากวิดีโอง่ายๆก่อนนะครับ มาเลย ค่อยๆนะมะ ค่อยๆควบคุมยืดอกขึ้นก่อนอึ๊บ อ่ะ เก็บข้าง ชิดอกค่อยๆโค้งนะควบคุมตัวเองนะจะไม่จับนะไม่จับนะ โอเคมางอขาหน่อยงอขาหน่อยงอขาหน่อยมือลงมือลงมือลง เดิน เดิน เดินไหมเดิน ไปเดินไปเดินไปเดินไปให้สุด สุด สุดก่อนสุดก่อนสุดก่อน นี่สุดแล้วใช่ไหม ทีนี้สะโพกลงสะโพกลงแงนอกขึ้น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  รู้สึกไง นี่แหละข้อต่อนี่แหละ Mobility มันคือข้อต่อหายใจซะหน่อยฮึบหนึ่ง สอง สามเอ้ากลับกันยกตูดขึ้น ก้มหัวลงยกตัวขึ้นมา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  ยกตัวขึ้นมาอึ๊บ มือเดินถอย มือเดินถอย ฮึบค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไป ไปเองทำเองทำเองทำเอง ทำเอง ดึงตัวขึ้นช้าๆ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  อ้าวหายใจก่อนมองไปทางนู้นก่อน หายใจก่อนหายใจก่อน ปรับแรงดันก่อนฮึบหายใจช้าๆ โอเคทำต่อเนื่องนะครับ Mobility หรือความคล่องตัวเนี่ยมันไม่ได้ทำครั้งเดียวมาเดี๋ยวมาทำเองนะทำสัก5รอบต่อนะต่อเนื่องนะทำเองเลยฮึบ ชึบ ช้าๆนะช้าๆนะช้าๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ งอตีไปเดิน ไปเดินไปเดินไปเดินไป สุดยังสุดแล้วเอาสะโพกลงหน้าเชิดขึ้นอึ๊บเปิดหน้าอกออกเปิดหน้าอกออกอึ๊บหายใจหน่อย โอเคกลับกันยกตูดขึ้นก้มหัวลง อึ๊บแขนเดิน อึ๊บ ค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆค่อยๆอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ รอบที่หนึ่งมองไปทางนู้นมองไปทางนู้น หายใจหายใจปรับแรงดันหน่อย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรอบที่สองโค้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 งหลังเยอะโค้งหลังเยอะมือเดินเดิน เดิน เดิน ปึ๊บ ปึ๊บ ช้าช้าช้า แขนหลังขึ้นเปิดหน้าอกเปิดหน้าอก ท่าเขาอาจจะไม่ได้สวยมากนะเพราะว่า มาต้องยกขาขึ้นเดินนะ โอเค ฮึบ ฮึบ ฮึบมองไปทางนู้นมองไปทางนู้นหายใจหายใจหายใจโอ้เก็บพุงหน่อย <laughs> สองรอบแล้วรอบที่สาม ค่อยๆมาโค้งหลังโค้งหลังมือเดินมือเดิน มือเดิน มือเดินมาทำไปนะเมื่อกี้พูดค้างไว้นิดนึงก็คือถ้าเขาอาจจะไม่ได้สวยมากครับเป็นเรื่องปกติ เวลาฝึกทำแรกๆอ่ะอย่าคิดถึงความ perfect ทำไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆ shape ให้มัน เขาเรียกอะไรนะทำให้มันมายกเข่าขึ้นยกเข่าขึ้น มันไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มมองหาคุณภาพได้ละนะ แน่นอนว่ามีคนที่เขาทำสวยกว่านี้มีคนที่เขาทำเป๊ะกว่านี้แต่ถ้าเขาฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็เป๊ะเอง อ่ะ3 รอบแล้วมาช้าๆนะช้าๆนะโค้งหลัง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  โค้งหลังเดินเดินเดิน เดิน เดินสะโพกลงหน้าเชิดเปิดอกปึ๊บเปิดอกเปิดอกกว้างๆเปิดอกกว้างๆเปิดอกกว้างๆหายใจ อย่าลืมนะผิดพลาดหลายรอบแล้วนะยกตัวขึ้นดีถูกต้องไป ไป ไป ไปค่อยๆนะโค้งขึ้นโค้งขึ้นโค้งขึ้น มองมานู่นมองมานู่น มองนู่น 4นะรอบสุดท้ายไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมาไป อย่าลืมควบคุมร่างกายนะไป ฮึบ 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 ฮึบสะโพกลงหน้าเชิดเปิดอกเปิดอกกว้างๆเปิดอกกว้างๆเปิดอกกว้างๆอึบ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  ไปมือเดินกลับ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  ค่อยๆโค้งตัวขึ้นช้าๆช้าๆช้าๆมองไปตรงนู้นมองไปตรงนู้นยืดอกขึ้นเก็บพุงหน่อย โอเคครบ5ละทีนี้อันต่อมาจะเริ่มยากขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวตาเป็นเอ็กทำให้ดูก่อน โอเคมายืนหลบไปนิดนึง นะมาถอด นิดนึงเดี๋ยวจะก้าวขาออกมา อันต่อมาคล้ายๆกันเลยก็คือยืนตรงก่อนยืดอกปึ๊บ เก็บข้างโค้งหลังโค้งกระดูกสันหลังลงมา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  ไปปุ๊บเดิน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 เหมือนเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับ แล้วเราก็ก้าวขาขึ้นมาก่อน ขวานะครับขวา มาด้านข้างมือขวา ขวากลับ ซ้าย ไปด้านข้างมือซ้าย ซ้ายกลับแล้วก็เดินกลับเดินกลับ เดินกลับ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  โค้งหลังขึ้นช้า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 ๆ ยืดอกปึ๊บ ไม่ต้องรีบนะครับไปตาม
ยาก
มันจะเริ่มยากขึ้นมาละ
ยาก
ไม่ต้องรีบเพราะว่ามันคือการ
อยู่ไงนะ
ควบคุม การเคลื่อนที่ของตัวเอง
นี้
มายืดอกขึ้นก่อนฮึบชูแขนขึ้น ชึบ พร้อมนะเก็บข้าง โค้งตัวลงช้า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  ปึ๊บค่อยๆมาค่อยๆมือไม่ต้องรีบนะ ไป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 ตามจังหวะปึ๊บ ให้สุดพอละพอละเดี๋ยวมันจะไกลเกินสะโพกลง
ไกลเกิน
สะโพกลงอ้าวขาขวาขวาขาขวาขึ้นมา
โอ้ย
โอ้ย
ถึง
ลำบากไหม นั่นแหละเนี่ยเห็นไหม Mobility หรือความคล่องตัว
ไม่ถึง
ไม่ได้สูงมากไม่เป็นไรอ่ะค่อยๆฝึกไปขาขวากลับ ขวากลับ ซ้ายไป
ขยับเข้ามาหน่อย
ได้อ่ะสะโพกลงหน่อยมาสะโพกลงหน่อย ซ้ายไปซ้ายไป ชึบยืดอกขึ้นหน่อยยืดอกขึ้นหน่อย ซ้ายกลับ แล้วดึงตัวกลับดึงตัวกลับเหมือนเดิมดึงตัวกลับเหมือนเดิม ช้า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  ช้าช้าโค้งหลังขึ้นมาช้าช้า ยืดอกขึ้นมองไปนู่น เป็นไงลำบากไหมอึดอัด
เหนื่อย
อึดอัดไปหมดเลย นี่รอบที่หนึ่ง
ก้าวไม่ถึง
รอบที่สองค่อยๆค่อยๆถ้าความคล่องตัวต่ำอ่ะมันก็อึดอัดลำบากไปหมดขยับนู่นขยับนี่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าความคล่องตัวสูงมันก็ คล่องแคล่วไปหมดนะพอแล้วมะ
ก้าวไม่ถึง
ขาขวามาฮึบ ไม่เป็นไร
ไม่ถึง
ไม่เป็นไรยืดอกขึ้นหน่อยยืดอกขึ้นหน่อยฮึบ ขาขวากลับ ชึบขาซ้ายมา ฮึบยืดอกขึ้นหน่อยไหม
ไม่ถึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝึกไว้ฝึกไว้ ขาซ้ายกลับขาซ้ายกลับชึบ เอานะมือด้านมือด้านควบคุมควบคุม ควบคุม ควบคุม โค้งโค้งขึ้นมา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 ฮึบมองนู่น สองแล้วนะหายใจปรับแรงงานก่อนหายใจก่อน สองรอบแล้วฮึบ ชืบไปค่อยๆค่อยๆโค้งลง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  ไปไป ไปมาไปอีกนิดนึงอีกนิดนึงพอ ตูดลงหน่อยตูดลงหน่อยชุบขาขวาก่อนฮึบ ยืดอกขึ้นหน่อยยืดอกขึ้นหน่อย ถึงไหม สลับขาซ้าย ชุบ ไม่เป็นไร สลับไป ดึงกลับ ดึงกลับ ดึงกลับยกตัวขึ้นมายกตัวขึ้นมา ยกขึ้นมายกตัวขึ้นมา โค้ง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  เท่าไหร่ละสองแล้วเนาะ
สาม
สามแล้วเหรอ
สองค่ะ
สองแล้วไม่เป็นไรแถมให้อ่ะสองก็สองเผื่อทำให้คนดูเยอะขึ้นหน่อยอ่ะแถมให้อีกรอบสองรอบแล้ว ฮึบมาเนี่ยรอบที่สามนะ ฮึบ แถมให้เพื่อจะได้เป็นการฝึก <laughs> อาจจะนับผิดก็ได้นะเมื่อกี้ไม่รู้รอบนี้รอบที่สามแล้วกันอ่ะ อึบ อึบ อีกนิดนึงมาอีกนิดนึง ก้าวขาขวามา ชุบ ยืดออกหน่อยยืดออกหน่อย ตึงไหมตึงไหม ขาขวากลับ ขาซ้ายไป ยืดอกขึ้น ครับ จึบ ชึบ อีกสองรอบเท่านั้นอีกสองรอบเท่านั้น ครับ มองไปทางนู้นยืดอกหายใจ อีกสองรอบ ชึบอ่ะ ขาขวามา ฮึบ ยืดตรงนี้นะ ขาขวากลับ ขาซ้ายมา ชึบ ยืดอก ขาซ้ายกลับ มือดึงดันกลับ ดันกลับ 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 ดันกลับโค้งค่อยๆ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 โค้ง พักหน่อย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  พักหน่อยหายใจก่อนหายใจก่อน เหลืออีกรอบนึงรอบสุดท้ายละ
เหงื่อท่วมเลย
หายใจ เห็นไหมใช้ ไม่ใช้ตัวแสดงแทนใช้ แสดงเองเลย
เหงื่อท่วมเลย
รอบสุดท้ายฮึบ มองไปนู่นมองไปนู่นค่อยๆโค้งโค้งโค้งคอไหมโค้งคอโค้งหลัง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  ไป เดิน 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 พอมือขวาไอ้ขาขวามาฮึบ ยืดออกหน่อยไหม ขาขวากลับ
โอ้ย
ขาซ้ายไป
ห่างไปกระเถิบนิดนึง
ได้ โยกสะโพกลงมาสะโพกลงมาหน่อยอึ๊บ สะโพกต่ำลงมาหน่อยนึง กลับ เดินกลับอึ๊บรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายขอสวยๆขอสวยๆสวยๆมือ หลังหลังค่อยๆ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 ยืดออกขึ้น เอาแขนลงก่อนเอาแขนลงก่อนหายใจ พักเช็ดเหงื่อก่อน
เหงื่อท่วม
<laughs> พักเช็ดเหงื่อก่อน
เหงื่อท่วมเลย
โอเคมาหลบนิดนึงหลบนิดนึง อันสุดท้ายนะท่าสุดท้ายทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน เหมือนกันยืดอก ปืด หยิบข้าง โค้งหลัง โค้งหลังลงมาโค้งหลังลงมา ปืดปืดได้แล้วก็เดิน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  เมื่อกี้ขามาใช่ไหมปึ๊บนี่นะ ขวาขวานะมาหลบนิดนึงมาหลบนิดนึง เสร็จแล้วอันนี้ดูดีๆนะเปิดหน้าอกขวา เปิดหน้าอกซ้ายอันนี้ยากแล้วนะ เสร็จแล้วปุ๊บ ซ้าย เปิดหน้าอกซ้าย เปิดหน้าอกขวา ซ้ายกลับ เนี่ยโค้งหลังขึ้นมา ท่าสุดท้ายยากที่สุดละ
ยาก
ใช่มันยากมันก็จะยากสเต็ปก็จะยากขึ้นมาอีกอันนึงครับ มายืดออกกัน พร้อมนะเหนื่อยนะ ฮึบ ไปฮึบยืดอกอ้าวเก็บข้างโค้งหลังลง โค้งหลังลงงอเข่าหน่อยไหมงอเข่าหน่อยฮึบ เดิน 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 เดินอันนี้ยากสุดนะ มาเอาตัวลงหน่อยเอาตัวลงหน่อย มือขาขวามาขาขวามาชุบ เอามือซ้ายไว้นะแล้วมือขวาเปิดอกออก เอามือขวาลง ดีๆนะดีนะ มือซ้ายขึ้นมาอึ๊บ ลง ขาขวากลับ ขาซ้ายไป ชุบ ดีๆนะ ซ้ายลง มือแนะมือซ้ายแน่นๆนะมือซ้ายแน่นๆนะ ชุบกลับ เห็นไหมเห็นไหม ปึ๊บ ค่อยๆดึงตัวกลับ ดึงตัวกลับ ดึงตัวกลับ เห็นถ้าใครสังเกตนะ เมื่อกี้จังหวะการทวิสตัวหรือหมุนตัว ซ้ายกับขวาของม้าของแม่ผมอ่ะเขาไม่เท่ากันนะครับก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆ โอเคพักแป๊บหนึ่ง
โอ้ยเหงื่อท่วมเลย
หนึ่งรอบ
เหงื่อ
พักแป๊บหนึ่ง
เหงื่อท่วม
พร้อมแล้วก็รอบที่สอง ออกจริง ไม่ใช้ตัวแสดงแทน โค้งหลังลงไหมโค้งหลังลงโค้งหลังงอเข่าหน่อยงอเข่าหน่อย ฮึบเดิน เดิน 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 โอเคสะโพกลงสะโพกลงไหมสะโพกลงขาขวามาฮึบ ปึ๊บช้าช้าช้าๆอึ๊บ ค่อยๆลงไหมทำเองทำเอง ดีๆนะดีๆนะอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ ลงลง ขาขวากลับ ชึบขาซ้ายขึ้น ซ้ายเปิด ซ้ายลงมือซ้ายแน่นๆนะมือขวาขึ้น อึ๊บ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  ซ้ายขวาลงขวาลงเห็นไหมเห็นไหม ขาซ้ายกลับ ค่อยๆดันตัวกลับดันตัวกลับดันตัวกลับ ดันตัวกลับ ดันตัวกลับ ดันตัวกลับโค้งหลังขึ้นจึ๊บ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 ยืดอก หายใจพักก่อนสองรอบแล้ว เหนื่อยไหม หนูเหนื่อยดิเหนื่อย
เหงื่อท่วม เหงื่อท่วม
รอบที่สามชุบ โค้งหลังเก็บคองตัวโล่งตัวโล่งไป ไปตามไปไปเดินเดินเดินไปใช้มือเดินใช้มือเดินพอขาขวามาฮึบ มือขวาแน่นๆอึ๊บ ลงมือซ้ายแน่นๆอึ๊บ ลงขาขวากลับ ชุบขาขวาขาซ้ายขึ้นมา ชุบมือซ้ายเปิดมือซ้ายก่อนมือซ้ายก่อนเปิดอึ๊บมือขวาเปิด ดีๆนะดีๆนะดีๆนะ ลงนะควบคุมนะควบคุมนะ ชึบขาซ้ายกลับเริ่มนี้รอบดีรอบนี้ดีขึ้นแล้ว เดินกลับอึบ อึบ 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 อึบอึบ3 รอบแล้ว
เหงื่อร่วมเลย
พักก่อนนะ3 รอบแล้ว หายใจก่อนฮึบ พอไหม รอบที่4ฮึบ เก็บข้างงอหลังโค้งหลังออกมาโค้งหลังออกมาดี ดีค่อยๆเดินเดินเดินมาเดินชึบ ชึบ ชึบพอสะโพกลงมาหน่อยอึ๊บ เปิด เปิดขวาเปิด ขาขวากลับขาขวากลับชึบขาซ้ายไป ชึบซ้ายเปิด ดีๆนะดีๆนะเต็มตัวนะเต็มตัวนะจุดอ่อนนะจุดอ่อน ขวากลับซ้ายกลับขาซ้ายกลับ ชึบเดินกลับเดินกลับ เดินกลับเดินกลับ เดินกลับ เดินกลับโค้งหลังขึ้นไหมโค้งหลังขึ้นโค้งหลังขึ้นโค้งหลังขึ้น เก็บแขนก่อน4 รอบแล้วรอบสุดท้าย สุดท้ายแล้ว หายใจก่อนหายใจก่อน หายใจพักก่อน หายใจช้าลงนิดนึง รอบสุดท้ายลุย ฮึบเก็บข้างโค้งหลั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 งงอเข่าหน่อยงอเข่าหน่อยเดินเดิน เดิน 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 เดินอ้าวฮึบ ชืบ ขวาชืบ ขาขวากลับ ดีขาซ้ายไป ดีเปิด ควบคุมควบคุมทำเองพยายามควบคุมเองควบคุมเอง ไป ขาซ้ายกลับปึ๊บ มือดัน มือดันงอเข่าหน่อย งอเข่าหน่อยโค้งขึ้นมาโค้งขึ้นมาโค้งขึ้นมา โอ้โหไม่เหนื่อยเลย เรียบร้อยแล้วเหงื่อท่วมเลย
มาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะ กดลิงก์ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ